สลับไปดูที่จีนนะคะ ตอนนี้ค่ะเขามีโครงการรณรงค์มุ่งที่จะจัดระเบียบสภาพแวดล้อมนะคะ บนโลกไซเบอร์ให้กับเด็กๆในระหว่างช่วงปิดเทอมฤดูร้อน ซึ่งโครงการนี้ก็มีขึ้นนะคะ หวังว่าจะสร้างสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมที่สุดสำหรับเด็กๆเหล่านี้นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ สำนักบริหารไซเบอร์สเปซแห่งประเทศจีนเขามีการออกหนังสือเวียนนะคะ เปิดตัวโครงการรณรงค์ระดับประเทศระยะที่สอง ระยะ สอง เดือน โดยโครงการดังกล่าวเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่การจัดการกับสภาพแวดล้อมบนโลกไซเบอร์สำหรับบรรดาเยาวชนในระหว่างช่วงปิดเทอมฤดูร้อน โครงการนี้ค่ะจะเข้ามาจัดการปัญหาสำคัญในโลกไซเบอร์อย่างแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นหรือว่าไลฟ์สตรีมมิ่งซึ่งมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง การทำร้ายร่างกาย การกลั่นแกล้ง หรือว่าการล่วงละเมิดเด็กที่อาจจะส่งผลเสียต่อเยาวชนเหล่านี้ นอกจากนี้สำนักบริหารไซเบอร์สเปซแห่งประเทศจีน ยังระบุว่าโครงการรณรงค์นี้ยังจะมุ่งเป้าไปที่แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์และอีคอมเมิร์ซ เนื่องจากแพลตฟอร์มเหล่านี้อาจจะมีการเผยแพร่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เกี่ยวกับเว็บไซต์ผิดกฎหมาย ภาษาหยาบคาย สื่อลามกอนาจาร รวมไปถึงแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่นแหล่งรวบรวมแอปพลิเคชัน อุปกรณ์อัจฉริยะที่ออกแบบสำหรับเด็ก และโหมดสำหรับผู้เยาว์ในแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนโดยสำนักบริหารไซเบอร์สเปซแห่งประเทศจีนชี้ว่าหน่วยงานด้านไซเบอร์ในท้องถิ่นควรจะติดตามทั้งฟีเจอร์ค่ะ แล้วก็ปัญหาใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนบนโลกไซเบอร์อย่างใกล้ชิด พร้อมจัดการการละเมิดกฎระเบียบใดๆก็ตามค่ะ